จากเรื่องการผ่อนบ้านมาดูเรื่องของค่าครองชีพนะคะโดยเฉพาะราคาน้ำตาลที่หลายคนบอกว่าอาจจะต้องจ่ายแพงขึ้นหรือไม่ซึ่งแม้ว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์จะตั้งคณะทำงานบริหารความสมดุลในอุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายนะคะเพื่อหาทางออกร่วมกันกำหนดเวลาไม่เกินหนึ่งเดือนค่ะแล้วก็การประกาศของกกร.ให้น้ำตาลเป็นสินค้าควบคุมยังคงดำเนินต่อไปนะคะทางกรมการค้าภายในก็จะเข้มงวดตรวจสต็อกน้ำตาลเพื่อป้องกันการกักตุนค่ะขณะที่แม่ค้าที่ต้องใช้น้ำตาลเป็นวัตถุดิบออกมายอมรับนะคะว่ากังวลว่าน้ำตาลจะแพงขึ้นแต่ว่าแพงขึ้นเนี่ยก็ไม่สามารถผลักภาระไปยังลูกค้าได้ค่ะ แม่ค้าขายเครื่องดื่มร้านนี้เขาบอกว่าเขาขายน้ำมาสี่ปีแล้วนะคะเธอยอมรับว่าได้รับผลกระทบมากเมื่อประกาศว่าจะมีการปรับราคาน้ำตาลขึ้นและสิ่งที่จะปรับขึ้นตามมาก็จะเป็นนมข้นหวานค่ะต้นทุนของเธอก็จะสูงขึ้นตามไปอีกขณะที่ตัวเธอเองก็ไม่สามารถปรับราคาสินค้าให้เพิ่มขึ้นได้ก็ยังคงขายแก้วละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทค่ะ
น้ำตาลจะได้รับผลกระทบมากเลยค่ะเพราะว่าน้ำพอน้ำตาลขึ้นนะคะสิ่งที่ขึ้นตามไปก็จะเป็นนมข้นหวานก็จะขึ้นตามไปเรื่อยๆค่ะทำให้ต้นทุนของเราสูงขึ้นซึ่งเราก็จะไปเพิ่มราคาของสินค้าไม่ได้เพราะว่ายุคนี้คือว่าการใช้จ่ายก็จะยากนะคะถ้าเราเพิ่มสินค้าเราก็จะยอดเราก็จะตกลงก็ต้องประคองกันไปอะค่ะจนกว่าจะมีมาตรการต่างๆเข้ามาช่วยตรึงราคาตรงนี้ค่ะก็ต้องประคองกันไปก่อนค่ะ
ทางร้านบอกนะคะว่าปกติจะซื้อน้ำตาลทรายเป็นกระสอบค่ะจากเดิมที่เคยซื้อได้กิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาทตอนนี้ก็ปรับไปแล้วเป็นกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาทก็ขึ้นนะคะก็เยอะเหมือนกันถ้าซื้อยกกระสอบก็จะอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบ บาทถ้าต้นทุนวัตถุดิบมาแพงกำไรของเขาที่ได้ก็จะลดลงค่ะเช่นเดียวกับร้านขนมอีกร้านที่บอกว่าได้รับผลกระทบเช่นกันเนื่องจากการทำขนมที่เป็นขนมพองเค็มขนมโบราณขนมกรอบเค็มจะใช้น้ำตาลเป็นส่วนประกอบร้อยละยี่สิบนะคะเมื่อน้ำตาลแพงขึ้นแต่ขนมที่ขายไม่สามารถปรับราคาได้
สแกนได้นะคะ น้ำตาลก็มีผลนะคะในการ ขนมเพราะว่า
หากของแพงกำลังซื้อของผู้บริโภคก็จะลดลงไปค่ะ
สินค้านะคะถามว่าเราไม่สามารถปรับราคาสินค้าได้ราคาขนมเราขยับไม่ได้เป็นภาระของ ของผู้ประกอบการนะคะทำให้ผู้ประกอบการแบกรับภาระตรงนี้ในเรื่องของราคาของต้นทุนวัตถุดิบที่นำมาผลิตขยับขึ้นหมดเลยแม้กระทั่งตัวแป้งเองก็ขึ้นตัว ทุกอย่างค่ะน้ำมันน้ำตาลพอพอมาตอนนี้น้ำตาลขึ้นซึ่งขึ้นราคาก้าวกระโดดด้วยขึ้นต่อ สี่บาทอย่างเงี้ยค่ะทำให้ต้นทุนก็เพิ่ม แทบจะไม่เหลือกำไรให้ให้ให้กับทางผู้ประกอบการ
และจากประกาศของกกร.ต้องย้ำแบบนี้นะคะว่ายังมีการขายน้ำตาลตามราคาควบคุมนะคะน้ำตาลทรายขาวเนี่ยต้องกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาทน้ำตาลทรายขาวบริสุทธิ์ต้องกิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาทค่ะ ทางอธิบดีกรมการค้าภายในบอกนะคะว่าได้กำชับประชุมร่วมกับพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศ สั่งการให้ลงพื้นที่ติดตามการขายน้ำตาลทั้งในห้างค้าส่งค้าปลีก ร้านค้าตลาดสด แล้วก็ตรวจสอบน้ำสต็อกน้ำตาลทรายทั่วประเทศค่ะ เป็นการป้องกันการกักตุน หลังจากช่วงนี้เป็นช่วงรอยต่อของการนำน้ำตาลทรายที่เป็นสินค้าควบคุม และการกำหนดมาตรการควบคุมทั้งคุมราคาจำหน่ายหน้าโรงงาน และราคาจำหน่ายปลีกและการควบคุมการส่งออกค่ะ
ได้มีการแจ้งทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้านะครับตลาดสดนะครับ ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการกำกับดูแลเรื่องของการส่งออกนะครับแล้วก็ฝ่ายความมั่นคงนะครับนะครับรวมทั้งได้มีการประชุมร่วมกับพาณิชย์จังหวัดนะครับที่จะให้ลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับแล้วก็ทางกรมการค้าเองก็จัดสายตรวจเฉพาะกิจนะครับตรวจสอบในเรื่องของการจำหน่ายด้วยนะครับถ้าพบเห็นว่าไม่จำหน่ายตามที่กำหนดนะครับก็แจ้งได้ที่สายด่วนหนึ่งห้าหกเก้าครับ
สำหรับกรณีปัญหาห้างค้าส่งค้าปลีก ห้างสรรพสินค้าและร้านค้าไม่มีน้ำตาลทรายขายนะคะ เพราะโรงงานไม่จัดส่งน้ำตาลให้ เนื่องจากยังมีความไม่ชัดเจนในเรื่องราคา ตอนนี้กรมได้มีการหารือกับห้างและผู้จำหน่ายแล้วค่ะ พบว่าน้ำตาลทรายยังมีจำหน่ายเป็นปกติ และอาจจะตึงตัวในระยะสั้นๆ บางพื้นที่ แต่ว่าหลังจากนี้ปัญหาจะหมดไป เพราะว่าทุกอย่างมีความชัดเจนแล้วนะคะทางกรมบอกว่าจะมีการตรวจสอบและติดตามการจำหน่ายน้ำตาลทรายอย่างใกล้ชิด ประชาชนที่พบเห็นหรือว่าได้รับความเดือดร้อนร้องเรียนเข้าไปได้นะคะ ที่สายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า ค่ะ